สองพันสองร้อย บัญชีมี เอ ที เอ็ม ครั้งแรกเนี่ยอันนี้หลอกด้วยการขายสินค้ารายย่อยได้ ห้าพัน สองพันเหรียญภาคไป เอ ที เอ็ม มาจากส่วนใหญ่เป็นอีสานเดี๋ยวไล่ตัวนี้ไล่กลับไปถึงบัญชีม้าก็จะดำเนินคดีบัญชีม้าทั้ง สองพันสองร้อย รายส่วน คนนี้ก่อนจะได้ค่าถอนคนละประมาณห้าพันบาท เปิด call center ในเชียงใหม่เนี่ยหลอกจีน ตอนที่ที่จับเนี่ยคาดว่าอยู่ประมาณ สามสิบ คนเช่าบ้านเดือนละสามแสนอยู่ห่างไกลชุมชนนะ เข้าไป เป็นวีซ่าทั้ง นักเรียนและท่องเที่ยวนะครับตอนนี้จับได้แปดคน มีเบอร์โทรศัพท์คนจีนประมาณ ห้าแสน เบอร์หลอกไปได้แล้วจำนวนหนึ่งร้อยคนแจ้งทางกงสุลสถานทูตจีนหลังจากดำเนินคดีคดีหลอกจีนในรอบสามเดือนจับเป็นครั้งที่สามจับได้ส่งจีนจีนดำเนินคดีเป็นตัวใหม่ เป็นบอสคนเดียวกัน เช่าบ้านอยู่ ครับเดือนละสองแสนสองแต่ว่าอยู่อยู่ไกลหน่อยมีวงจรปิดอันนี้สังเกตว่า มีคนจีนไม่เยอะนะครับที่สังเกตก็เข้าไปตรวจค้นก็เจอ แล้ว ตอนนี้ดำเนินคดีอยู่ในเมืองไทยเดี๋ยวเมืองไทยเสร็จไม่ไม่ได้ประกันตัวอยู่ตัวหนึ่งช่อโกง ล่าสุดรายนี้ของมานพที่เชียงราย ก็คือคนจีนมาจาก หูเป่ยเข้าทางมาเลมาร่วมกับม้าคนไทยสามสามคนก็คือ ไปซื้อเบอร์ ซื้อ บัญชีม้าจากอีสาน